สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้มารีวิวพิณนะครับกำลังสิแพ็คส่งนะครับลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งมานะครับเนาะอันนี้เป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับโปร่งไฟฟ้าฉลุเลขเก้า สวยงามนะครับเนาะอันนี้ไม้ขนุนครับไม้บักหมี่บ้านเฮานะครับข้อก็เป็นไม้เมเปิล <coughs> ข้อไม้เมเปิลนะครับลูกบิดสีเงินสวยงามแนวไหสายกับสีเงินนะครับหัวหน้าครับนะครับหัวหน้าสิเป็นไม้โมกนะครับเนาะไม้โมกแล้วก็ fingerboard นะครับหรือว่าบาร์พิณเนี่ย นะครับกับยองหลังมองนี้นะครับเนาะสิเป็น ไม้พอยอนะครับเนาะมุดใส่สายแบบกีตาร์นะครับ บาหลังนะครับเนาะสวยงาม ภาคไฟฟ้านะครับเป็นรุ่นของฟิตแมนนะครับเนาะตัวนี้นะครับที่ใส่ประจำนะครับอันนี้จะเป็นหัวเป็นแบบเอกลักษณ์อีกเฉพาะรุ่นของเลขเก่านะครับรุ่นของฉลุเลขเก่านี่นะครับเนาะเพิ่นสั่งมา แล้วก็เฟส นะครับเป็นเฟสจัมโบ้สวยงามนะครับเนาะเฟสจัมโบ้อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอาไปฝึกดีดนะครับก็เลยต้องใส่โน้ตให้นำ <laughs> เพิ่นว่าใส่โน้ตให้ในเด้อครับอาจารย์ว่าซั่นเอาไปฝึกดีดครับนะครับก็เลยมีโน้ตติดให้พร้อมนะครับเนาะไปฮอดนะครับฝึกได้เลย นะครับพอเวลาตั้งสายก็กดตั้งอยู่หม่องนี้นะครับผมส่งคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับทำตามคลิปจวดแน่นอนครับอาจารย์นะครับเนาะ บ่ว่าเฮาสิเอาไปเป็นของขวัญหรือว่าสิเอาไปเล่นเองนะครับผมว่าเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ สิเอาพิณไปฝึกนะครับเนาะอ่ะลองยาวเบิ่งนะครับเกี่ยวงอนเบิ่งมันสิเกี่ยวบ่นะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับพิณรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับ Line ID หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ 087 932 2717 นะครับ 087 932 2717 นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ